ว่าโอ ว่าโอวันนี้นะพี่น้องเอ๋ยจงอย่าละเลย พี่น้องทั่วถิ่นเสียงเครื่องขยายที่ท่านได้ยิน เป็นงานกฐินของวัดบ้านเรา ถึงการแล้วหนอพอออกพรรษา กฐินทานนาตามมาเหมือนเก่า บุญประเพณี มีนานเนาสมัยพระพุทธเจ้าของเราก็มี รวมกันทอดผ้าโมทนากฐินเชิญท่านทุกถิ่น เพิ่มบุญราศี เป็นกุศลพิเศษเจตนาดี บุญยิ่งใหญ่นี้ทำยากยิ่งนา